คืนนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเริ่มเตะแล้วแล้วแมนยูเจอกับใครครับ อยากนอนพักผ่อนไม่ใช่ ตกรอบไม่ได้มาเล่นขอโฟกัสหนีตกชั้นก่อน <laughs> ส่วนแฟนผีที่อยากมีส่วนร่วมกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเอาจริงๆก็แฟนทุกทีมนะ มาสร้างทีมแฟนตาซีกัน แล้วก็มาร่วมลีกของผมได้ โหลดแอป UEFA Gaming Fantasy Football นะ แล้วก็หาปุ่มแฟนตาซีครับ ไปสร้างทีมแล้วก็มาร่วมลีกของผมได้ครับ QY6B34 นะครับ จบฤดูกาลใครชูถ้วยไม่รู้ แต่จบฤดูกาลเนี้ยใครเป็นแชมป์ลีกเดี๋ยวผมแจกของรางวัลให้ เข้าร่วมลีกเมื่อไหร่ก็ได้นะ เข้าร่วมเร็วก็เก็บคะแนนเร็ว เข้าร่วมช้าก็เห็นว่าใครฟอร์มดีจะได้จัดทีมง่ายๆ คืนอังคารนี้แชมเปี้ยนส์ลีกมีเตะเร็วอยู่ 2 คู่ครับ เริ่มต้นตั้งแต่5ทุ่ม45 เลย แอตบิลเบาเปิดบ้านรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลและ PSV ไอน์โฮเฟนเจอกับยูเนียนแซงจิลัว ส่วนคู่ตี2ครับ มีเบนฟิก้าเจอกับคาราบักยูเว่เจอกับดอร์ทมุนด์เอ้ยอันนี้บิ๊กแมตช์อยู่นะ มาดริดเจอกับมาร์กเซยไอ้กินวูดเจอกับมาดริดว่ะ แล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับบียาร์เรอัลส่วนทีมอื่นเนี่ยบาร์ซ่าลิเวอร์พูลแมนซิตี้นิวคาสเซิลมีเตะวันพุธกับพฤหัสนะ สัปดาห์แรกสัปดาห์นี้แชมเปี้ยนส์ลีกมีเตะวันพฤหัสด้วย อย่าลืมดูกันนะ ส่วนแฟนผีอย่างเราครับ ไม่มีโปรแกรมเตะแบบนี้ ใครอยากนอนก็นอนไปครับ แต่ผมเห็นเพื่อนๆแข่งแบบนี้แล้ว ผมก็นอนครับไม่ไหวแล้ว แต่ใครอยากมาร่วมสนุกนะ แฟนทีมอะไรก็ได้มาสร้างทีมแฟนตาซีกันแล้วก็มาร่วมลีกกันครับ QY6B34 ไม่มีสปอนเซอร์อะไรนะ ผมอยากแจกอยากร่วมสนุกกับทุกคนก็มาร่วมกันเยอะๆนะครับ